สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ รุ้งจ้านี่คือบริเวณสระน้ำนะคะ ทั้งสี่ทิศนะที่อยู่ในปราสาทเมืองต่ำนะคะ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยกันนะคะ สระน้ำทั้งสี่ทิศนี้นะคะมีความสำคัญนะคะกับข้อความจารึก ที่พบนะคะแปลว่าสายน้ำที่เป็นเครื่องรักษาเทวสถานนะคะ สร้างขึ้นนะคะเป็น อยู่รอบปราสาทนะคะทั้งสี่ทิศ นี่ค่ะนำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่ ค่ะ ซึ่ง บริเวณขอบสระนะคะจะเป็นพญานาคห้าเศียรนะคะ นี่ ค่ะสวยงามนะคะท่านผู้ชม นี่นำภาพมาให้ชมนะคะ สระน้ำทั้งสี่ทิศ สระน้ำทั้งสี่ทิศนะคะ ในข้อความ